แก้วใบหนึ่งนะคะ มีนมสดอยู่เอ่ออยู่แค่หนึ่งเอ่อสองส่วนสามของแก้วนะคะ ถ้าเทน้ำเชื่อมลงไปอีกหนึ่งส่วนสี่ของนมในแก้ว จะทำให้ของเหลวในแก้วเนี่ยมีปริมาตรเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบลูกบาศก์เซนติเมตร ถามว่าแก้วใบนี้จุของเหลวได้กี่ลูกบาศก์เซนติเมตร อืม นมสด อ่ะ เราต้องสมมติตรงนี้ก่อน แก้วเนี่ยจุของเหลวได้ x ลูกบาศก์เซนติเมตร ถูกไหม แล้วก็ต้องตีความตรงนี้นะคะ ขั้นตอนแรกคือแก้วมีนมอยู่สองส่วนสามนะ เอานมก่อนนม คือสองส่วนสามของแก้ว ก็คือ x ใช่ไหม และเทน้ำเชื่อมลงไปหนึ่งส่วนสี่ของนม อันนี้นมใช่ไหมคะ อ่า หนึ่งส่วนสี่ของนม หนึ่งส่วนสี่ของนม ก็คือคูณเข้าไปอีกค่ะ ของนม นะคะ ทันไหมคะ ตอนแรกสมมติแก้วก่อน แก้วจุได้ x ใช่ไหม และหานม นมเป็นสองส่วนสามของแก้ว แล้วน้ำเชื่อมเป็นหนึ่งส่วนสี่ของนม คำว่าของคือคูณเสมอ แล้วมันเท่าไหร่ เขาบอกของเหลวทั้งหมดเนี่ย อ๋อ ถ้าตรงนี้เป็นน้ำเชื่อมนะ แล้วก็ต้องบวกกับนมด้วยนะ อย่าลืม นี่คือนม เนี่ยนม นะ อ่ะ นม อันนี้ อันนี้น้ำเชื่อม ถูกไหมคะ เนี่ยน้ำเชื่อม อันนี้นม เพราะหนึ่งส่วนสี่ของนมคือน้ำเชื่อม ถูกไหม อ่า เสร็จแล้วรวมสองอันเขาบอกทำให้ของเหลว ของเหลวคือนมกับน้ำเชื่อมรวมกัน มีปริมาตรเป็นเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่ เกิดอะไรขึ้น หนึ่งสมการหนึ่งตัวแปร เพราะมี x ใช่ไหม เสร็จแล้วเราจะหาอะไร หา x ค่ะ อ้าว คูณเลย ตัวนี้นะคะ คืออะไร ตัดกันปั๊บเข้าไป เกิดเป็นหนึ่งส่วนหก x อันนี้คือสองส่วนสาม x ใช่ไหม อ่ะ เท่ากับอะไร หนึ่งร้อยยี่สิบ เสร็จแล้วเป็นไง อ้าว อยากจะคุยเป็นส่วนหกด้วยกันก็หนึ่งส่วนหก x บวกกับสี่ส่วนหก x นะ เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ เหลือเป็นเท่าไหร่ ห้าส่วนหก x เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ ถูกไหมคะ ก็เลยเป็น x เท่าไหร่ x คือหนึ่งร้อยยี่สิบคูณหกส่วนห้า ห้าหนึ่ หนึ่ง ห้า ห้า สอง สิบ ห้า สี่ ยี่สิบ ยี่สิบสี่คูณหก หก สี่ ยี่สิบสี่ ทดสอง หก สอง สิบสอง เป็นสิบสี่ นี่คือคำตอบ ถามว่า x เป็นเท่าไหร่ x คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร หมายความว่าจุแก้วใบนี้จุได้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นคำตอบค่ะ